แฟนใครว่าพูดเก่ง
ฮีทฮอยพร้อมกับนักดนตรีฮีทฮอยเต็มวงเลยเนาะ เสียงก็จะเป็นตาตันดังนิดนึงครับมาให้กันหายคิดถึงนิดนึงครับ สุขหลังใสจากบาทนั่นนะโอ้ขอบคุณช้างจากแม่ลุงครับ ก็คิดถึงแม่ลุงนะครับ หายดียังช่วงนี้คัดจมูกอยู่นะครับ
ได้ยินข่าวว่าปลายเป็นลูกเหรอ
โรคอะไรครับ
ลูกขาดลูกไม่ได้
โอ้ใครบอก ลูกหรือเปล่าที่เป็นอ่ะ สุขหลังใสจากโอ้เมื่อไหร่จะเอาเพลงนี้ออกจากหัวเลยวะ
เอาเอา
อ้าว ก็อาการป่วยเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ยังไงก็ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับวันที่สิบสิงหานี้เปิดจองบัตรได้แล้วบัตรคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตไลฟ์บ้านสิงห์ครั้งที่สองครับ ขอบคุณกีตาร์โซโล่จากคุณจี๊บ ชีเฉียบเก้าสามใคร
ได้ยินดิหนูบันทึกหน้าจอ
ไม่รู้
คุณแม่มีโบไม่ใช่เหรอ
กี่เดา
ขี่เราไปอีกแล้ว สุกเอ้าสุกอีกแล้ว สวัสดีครับโอ้ขอบคุณช้างจากคุณ แฟงพีเคครับผมครับ
อ้าวคุณแฟนเหรอ
อ่าขอบคุณกีตาร์โซโล่จากคุณดากอนจ้า ถือว่า
ที่
ดากอนจ้า
ผมไม่รู้นะ
โอ้ยคุณนั่นแหละรู้ตัวยง ทานข้าวกันยังยังครับ เรามีซ้อมดนตรีวันนี้ ประชาสัมพันธ์โอ้ขอบคุณโลกตุกๆจากพี่ตัวเล็กนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ ตูนพี่ตูนพี่ตูนขอบคุณนะคะสำหรับกีตาร์โซโล่
พี่ตูน
อ่ะพี่ตูนไม่ได้แสลม
พี่ตูน
อ่ะโอ้ทายกิ่งคือกระเทยหายวะ อ๋อขอบคุณคุณหนูตังสามกีตาร์โซโล่ขอบคุณครับ ฝนตกไหมคะไม่ตกครับ เออคุณนุ๊กธนดลทำไมให้โอมมานั่งข้างหน้า
ไม่รู้
ขอบคุณกีตาร์โซโล่จากคุณ
ของเยอะไงผมแบกของมาให้คุณ
แหลก คุณฮิต ฮิตขอบคุณช้าง ขอบคุณฮิต อุ้ยเขาจะโกรธไหมเนี่ย สุโอ้ขอบคุณกีตาร์โซโล่จากพี่ พี่หุย พี่หุย พี่หุยถูกแล้ว ขอบคุณช้างจากแม่ลุงครับ แม่ลุงสามแม่ร้อย
โอ้ไม่รู้
ขอบคุณคุณวรันครับขอบคุณคุณ เกรดห้าหกคุณเกรดเกรด กับ เต้นขอบคุณสำหรับช้างครับขอบคุณคุณโนนาครับสำหรับกีตาร์โซโล่ครับอะไร
ใครที่ส่งของมาอ่าส่งส่งเป็นของขวัญให้ไปนะครับพอแล้วนะครับหยุดแล้วพอแล้ว
เอา เอาพอแล้วอะไร
หยุดแล้วไม่ต้องส่งแล้วครับ
เอาส่งมาเลยครับเรื่อยๆ
ไม่ต้องส่งนะครับไม่ต้องส่งแล้ว
เอาทำไมเสียงคุณแบบนี้แบบนี้
กินขนมไง
อ๋อกินขนมอ๋อชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ไม่ต้องส่งแล้ว คุณนงรัก
อืมใช่หรือเปล่า
คุณนงรัก อ่านไหม
คุณดาก้อนจ๋า
ก็ พี่ก็ส่งบ่อยไง
ใช่
เฮ้ยจริง
<laughs> อีกระถือว่ะ
เอาถึงถึงว่านี่เป็นอย่าง
อีเข้ม
คุณขี้เดียด
ขอบคุณคุณการ์ตูนครับสำหรับกีตาร์โซโล่
คุณขี้เดียดนิ้วผมดิ
ใช่
เน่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 โอ
ขอบ้คุณคุณยุ้ย ยุกรัต ตู ตูตะ กวางยากรอะไรวะ เอ้ย
อืม
ขอบคุณคุณครับ กูว่าโซโล่ ส่งขนมกับโมเรียไปให้นะครับสองเต้าครับผม ขอบคุณคุณกวางครับ กีตาร์โซโล่ ขอบคุณคุณนิดนุ โอ้ขอบคุณช้างจากคุณ มะนิกา มันลิกาหรือเปล่าขอบคุณครับ
ไม่ได้
โอ้ขอบคุณช้างจากคุณ คอปพี่ โคโคพี่พี่โคพี่พี่ ตัวเล็กขอบคุณครับกีตาร์โซโล่โอ้ย มาเดอร์ อะไร
คุณจะหันมองหน้าผมเลยเนี่ย
กูอ่านผิด อ่านคอมเมนต์หน่อยค่ะ มีคิวมาเล่นอุตรดิตถ์บ้างไหมยังไม่มีครับขอบคุณคุณแป้งครับกีตาร์โซโล่ ขอบคุณคุณแพรมมี่เฟียวเงาะอะไร ขอบคุณคุณ โคโดเมะโคโดโมะ บอกแล้ว มันตัวล้างจมูกก็หายใจโล่งๆ
ถ้าผมลุกขึ้นไปตอนนี้แล้วผม ทำตาจะตีคุณเนี่ยคุณถือบอกไปเลย
อยู่เฉยๆขอบคุณช้างครับจากพี่ตัวเล็กขอบคุณนะครับ มีคิวมาบุรีรัมย์บ้างไหมมีไหมคุณ
พี่ตัวเล็กเนี่ย เขาให้คุณตลอดใช่ไหม
พี่ตัวเล็กบ้านต่อไป มาเดอร์แลนด์โอ้คุณมาเดอร์แลนด์มั้งครับ ภูเก็ตมีไหมมีคิวงานไปภูเก็ตไหม
ไม่เป็นนะ
งอของคุณพี่เพชรครับกิลาโซโล่ มีแต่เหนือครับสักร้านสกาล่าสกาล่าเจอกันแน่นอนโอ้ขอบคุณช้างตัวที่เชือกที่สามของแม่ลุงครับผมครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เป็นหยัง
เจเล่กันข้อ
ขอบคุณรถตุ๊กตุ๊กตุ๊กด้วยนะ
เข้าใจปะ
เจเล่เจเล่มันติดที่ข้ออย่าง
ถึงบอกแล้วมึง
อุ้ยแม่งเลย โอ้ยอุ้ยแม่งเลยโอ้ยไม่ดีเลย ขอบคุณช้างครับจากคุณวัชรากรผมครับ ผมอนุญาตโซโล่จากพี่เพชรครับ งานคอมเมนต์ด้วยขอบคุณคุณมิวครับกีตาร์โซโล่มาสการ่าวันที่สิบสามกันยายนนี้ครับเจอกันแน่นอนครับ มีซ้อมดนตรีต่อครับทั้งสองคนเลย รถตุ๊กตุ๊กจากเจ๊ตัวเล็กขอบคุณครับ
ไป คุณได้ร้องเพลงอะไรไหม ตามดวงนะ สองวันนี้ ได้ร้องปะ
เขาว่าสิ ก็ให้สั่งให้เขาแกไหม
ได้ร้องไป บ่สองมือนี่ไหม
บอ สั่งแกใหม่ ขอบคุณคุณวัชรกรครับกีตาร์โซโล่
ตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทัน
วันที่เก้าลงเบียร์นะคะเจอกันนะครับ
แปดริ้วมาเลยกันแปดริ้ว
แปดริ้ววันที่เก้า มันกันยาวสิงหาไง วันที่เก้ากัน